สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม SF เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆก็จะเล่นกับเพื่อนๆใน clan นะครับผมลงทีมนะก็จะเล่นเป็นปืน FAN General XM8 กระบอกนี้นะผมลายโคตรสวยนะเนี่ยก็เพื่อนๆใน clan นะผม ก็เล่นด้วยกันประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนใครว่างก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเพื่อนๆมาครับผมลุย มาก็เข้าห้องที่แบบ ด่านที่ไม่เคยเล่นกันหน่อยละกันนะครับผม
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
ผมจะไป A ละกันนะครับผมเพื่อนๆก็จะรีบบุกไปเลยนะครับผมเพื่อนผมคิดว่ายังมีใครยังไม่เกิดแหละต้องรีบวิ่งไปก่อนนะ ลัดเลาะไปในอุโมงค์นะครับผมเพื่อน ทะลุไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้ยินเสียงเขาเดินมาเลยนะ ผมคิดว่ายังไม่เกิดนั่นแหละ แอบไปเรื่อยครับผมด่านนี้ก็ นานๆจะได้เล่นทีนะครับผมเพื่อนผมก็เล่นได้อยู่นะ ไปดูเกิดกันหน่อยนะผมด้านหน้าเฮ้ยนี่ไง โอ้โหลมจัด
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ปืนพกก็ลมครับผมหมัดเดียวจอดหน่อยดิ เรียบร้อยผมปืนนี้มาเล่นยากนะผม XM8 มันกระสุนมันไม่ตรงเป้านะเพื่อนๆมันจะชอบเบี่ยงไปด้านขวาด้านซ้ายแหละ แต่ส่วนมากไปด้านขวานะครับผมกระสุนมันจะเบี่ยงไป ทีมผมกำลังวางระเบิดแก้ระเบิดนะผม
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเอ้า
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาไม่เดินมาสักทีนะเมื่อกี้ถ้าเดินมาอาจจะเรียบร้อยอยู่นะเพราะว่าเขาไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ ผมก็จะไปจุด A เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อน ยิงมาด้านเดิมนะ เอาด้านหน้า โอ้โหนึกว่าจะไม่โดนนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหม
คำเตือน
กระสุนมันจะชอบเบี่ยงไปด้านขวาด้านซ้าย
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เฮ้ยด้านหน้านี่ไง เก็บไปอีกหนึ่งครับผม แกระเบิดหน่อยละกันนะได้ไหมเฮ้ยเห็นแวบๆอยู่ในด้านหน้าเพื่อนๆเมื่อกี้เห็น ตัวน้ำเงินน้ำเงินนี่แหละเอานี่ไง โอเคเก็บไปอีกหนึ่งครับผมเก็บ3นะวินนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้ไปนะครับผมเพื่อน ไปจุด A เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนมา ปาระเบิดไป เขากำลังปาระเบิดกันมานะ ด้านซ้ายเหมือนเยอะนะเพื่อน หัวแตกครับผมด้านหน้า โอ้โหหากระสุนไม่เจออะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้อีกแล้วนะครับผมเพื่อน 2-2 ละ ก็จะบุกไปจุด A เหมือนเดิมนะ เข้ามาในอุโมงค์ด้านล่างนะผมเพื่อน วิ่งลัดเลาะมาเนี่ยเขากำลังยิงกันด้านบนแบบสนั่นหวั่นไหวเลยครับผม มีคนใส่ลูกด้านขวามือนะ ได้ยินเสียงโคตรชัดเลยเนี่ยด้านขวามือแหละนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผมด้านหน้าวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ เก็บไป2ครับผมตัวที่3จะได้ไหม ล้มโอ้โหโดนแต่ขา ผมเล่นสีรูไม่ค่อยเป็นนะครับผมเพื่อนมาดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยนะ เก็บไปหนึ่งครับผมได้ AP อยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผมเพื่อนมา ผมก็จะวิ่งมาจุด B กันหน่อยนะครับเพื่อนๆจุดวางระเบิด B นะให้ด้านซ้ายเอา
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
วางระเบิดเอา ทำไมไม่ถือปืนล่ะเพื่อน คุณมาวางต่อหน้าผมอย่างนี้ผมก็จะแก้เลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆสงสัยจะชนะแล้วนะไม่มีคนวิ่งมาเลย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
ชนะไปนะครับผมเพื่อน
ภารกิจลุล่วง
ส่วนมากเขาก็เล่นไม่เป็นกันนะครับผมด่านนี้บางคนเขาก็เล่นไม่ได้เลยนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพราะว่าส่วนมากเห็นแต่เล่นกันแค่เวเนเซียผมกับด่านโกดังอะ ส่วนมากที่เห็นเล่นกันนะผมด่านนี้คือแบบน้อยคนนะจะได้เล่นนะ ส่องดูด้านล่างเอ้าวางระเบิดด้านขวามือผมอีก
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ยืนทำอะไรล่ะเพื่อน เดี๋ยวผมคนเดียวนั้นเพื่อน จะใส่ลูกให้มันพร้อมก่อน กลัวด้านซ้ายละมา เฮ้ยด้านหลังมาเต็มเลย เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะน่ะ โอเคเก็บไปหนึ่งครับผมตัวนี้ซากแล้ว นัดเดียวจอดแล้วผมสไน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ก็จะบุกมาจุด B เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ส่วนระเบิดตอนไหนเอ้ยระเบิดมาแล้ว วิ่งกลับมาจุด B นะเพื่อนเอาด้านหน้า เฮ้ยจะไม่โดนจริงเหรอเนี่ยโอ้เฮ้ยด้านหน้ามีครับผม ขอนัดเดียวจอดนัดแรกโคตรลมเลยเพื่อนเห็นไหม แกไปเพื่อน
ระเบิดถูกกู้เรียบ
ชนะไปนะครับผมมาฝั่งผมได้5แล้วนะเพื่อนๆ
ภารกิจลุล่วง
บุกมาจุด B จุด A กันหน่อยนะ ปาระเบิดให้มันหมดมือไปเลยนะครับผมเพื่อนด่านนี้มันหวังระเบิดไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ โอกาสได้ระเบิดน้อยมากนะด่านนี้ ด้านซ้ายมือว่าไง รุ่นไกลๆผมเพื่อนเห็นโดดไปเมื่อกี้ เพื่อนในแคนยิงไปได้แล้วนะครับผมเพื่อน วิ่งไปหาเลย เห็นโดดไปเมื่อกี้นะ ได้ยินเสียงแล้วครับผมเพื่อนด้านหน้าแหละ อยู่ไหนวะกี้นี่ไงนะ โอ้โห ผมยิงโคตรเยอะเลย กว่าจะโดนได้ เรียบร้อยไปนะครับผมเพื่อนแกระเบิดครับผม มา เพื่อนตัว E เพื่อน กดตัว E ได้ไหมเนี่ย สงสัยจะไม่ได้นะเนี่ยใช่ไหม ทันไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ย
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
โอเค ได้อยู่นะ
ภารกิจลุล่วง
ชนะไปแล้วผมทำให้ตกใจนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สลับฝั่งแล้วนะครับผมเพื่อนๆมา รีบวิ่งมาหน่อยนะ เผื่อมีคนวิ่งมานะครับผม ดักเลยแล้วกันนะ ยืนอยู่บนท่อเลย รอเขาวิ่งมานะครับผมเพื่อน เงียบเลยทีนี้ เฮ้ยด้านขวามือมาครับผมเพื่อน หัวแตกครับผม ได้หนึ่งตัวอยู่นะ ฝั่งเขาเหลือคนเดียวเองนะ วิ่งลัดไปหาเลยแล้วกันนะผมด้านหน้า อยู่ไหนวะเนี่ย มีสักตัวไหม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคไปครับผมชนะไปอีกแล้วนะครับผมเพื่อน ไปครับผม บุกลงมาใต้อุโมงค์นะ เผื่อจะมีคนให้ยิงนะผม ไม่คนวิ่งลงมาด้านนี้เลยนะ ปาระเบิดควันไปก่อนนะครับผมเพื่อน แล้วระเบิดควันผมไปไหนวะเนี่ยโอ้โหมันตกด้านล่าง กว่าจะโดนนะผมเพื่อนเห็นไหม ยิงจนจะหมดเอ้าด้านหน้าอีกโอ้โหดีนะที่มีปืนพกแรงอยู่ นัดเดียวจอดเลยอะเฮ้ยด้านหน้า เก็บไป3แล้วนะครับผมวินนี้ ไม่เห็นมีเลยเฮ้ยหน้าอีกแล้วเพื่อน โอ้โหเลือดเหลือ14เรียบร้อยเลยครับผมเพื่อนมา ดูเพื่อนๆในทีมผมเล่นกันหน่อยครับผมคนนี้เล่นดีนะ เก็บไป1ครับผม ตัวที่2ต้องเข้าแล้วเพื่อน เอาเก็บไป2ครับผม มาตัวที่3ว่าไง โอเคเก็บไป3แล้วครับผมเพื่อนๆอีกตัวเดียว ความหวังละ วางระเบิดเพื่อน ด้านหน้ามาแล้วเพื่อน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยผมวางระเบิดซะด้วยนะ รอให้เขามาแก้นะครับผมเพื่อนก็จะแพ้ไปเลยนะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
ก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อนมาเป็นไรครับผมเล่นใหม่ได้สกอร์เราเยอะอยู่
ภารกิจล้มเหลว
เฮ้ยด้านหน้ามา เฮ้ยยิงทีมผมตายแล้ว เฮ้าคนนั้นแสงคนนั้นโดนแสง โอ้โห
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
พกอย่างลมเลยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ๆชนะไปนะครับผมเพื่อนๆ ก็จะบุกไปนะครับผมจุด A นะ ปาระเบิดให้มันหมดมือไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อนหวังระเบิดไม่ค่อยได้นะ วิ่งผ่านมาโอ้โหแสงเลือดเหลือ14 16ครับผมโอ้เรียบร้อยเลย
เวลาเรียบร้อย
ตายอย่างรวดเร็วครับผมห้าวจัดอย่างนี้แหละ นี่เพื่อนในแคนผมนะ2 คนเนี่ย สงสัยจะชนะไปแล้วนะครับผมเพื่อนห้าวจัดเลยผมเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยยิงใครไม่ได้เลย เพื่อนมีคนวิ่งตัดไปแล้ว โอเคเก็บไปหนึ่งครับผมชนะไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ดูสนุกสนุกนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ